เฮ้ยทหารอีกฝั่งหนึ่งหนักกว่านะแต่ว่ามันมีข้อได้เปรียบนะสมมุติถ้าเราบวกกับตำรวจจริงๆแล้วให้คนไปเล่นตรงนู้นอ่ะเราก็ไม่ได้เปรียบอ่ะวะ ถ้าเราใส่ถังน้ำน้ำอ่ะ
ใช่
เกินอ่ะ เอาดีๆถึงนะ ทางออกได้หลายทางนะเนี่ยมีทางนี้ด้วยเนี่ย มันก็ดักถูกยากอยู่นะ เราเนี่ยต้องแก้ตรงเนี้ยทางเข้าบ้านเราเนี่ย แก้ตรงนี้หนึ่งจุด
แล้ว
ตรงมาก็ไม่ดีแล้ว
ดูฮวงจุ้ยหน่อยพี่ตีพี่
ฮวงจุ้ยเป็นไงบ้าง
ต้องเอากัน ประตูนี่เป็นประตูกาลากินี ประตูนี้ประตูรับแต่ชะตาเคาะไร้ ต้องเปลี่ยนประตูให้มันใหญ่กว่านี้
มึงว่าไงมึงว่าไงทุกคนว่าไงช่วยกัน
ไว้ได้หมดเลยครับลุง
ตัดสินใจดิ
แต่ข้างหลังเสียวแวบเลยอ่ะข้างหลังไปไม่ได้เลยเสียว
ข้างหลังไหน
เสียวจัดเลยอ่ะหลังบ้านเราเนี่ย
บ้านสูงลิฟต์
เสียว
ไหนมาลองขึ้นมาเดเตขึ้นมาเด ขึ้นมาเดเต ไหนหลังบ้านไปทางไหนหมายถึงตรงไหน
นี่หมายถึงว่าพื้นลงไหมเนี่ยลง
กระโดดลงเหรอ
กระโดดจะใช่ยังไงก็ตายอ่ะ
ใครจะลง
ตายร้อยแต่ตรงเนี้ยดีตรงเนี้ยดีลุง หมายถึงว่าไปยืนมามันเสียวขา ของเฉย พื้นที่เล่นดีไหมดีนะ
เหินเข้าบ้านได้ด้วย มีทางเหินเข้าบ้านได้ด้วย
พื้นที่เล่นดีนะ นี่ทางเหินใช่ไหม เหินตรงไหน
เหินเข้าบ้านไงมันมีทาง
เดี๋ยวจะเข้าหลังบ้านนะ เอาดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้เหินไม่ได้
ถ้าลุงทำเหินเข้าหลังบ้านได้นะโคตรเทพเลยนะ เนี่ยเขารูได้นะ โนหนึ่งอ่ะ
ไม่มันมีเหินเข้าบ้านได้ตรงเดียวก็คือไอ้ตรง ด้านซ้ายอ่ะ
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูยังหาว่ายังไม่มาหาอ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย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 เออเป็นไปได้นะ แล้วถ้าเขามาเหมือนกันล่ะลุง
เขาเหินเข้าบ้านแต่ว่ามันก็ต้องเหินให้เข้าครบทุกคนเลยไม่ใช่หรอ ถ้าอย่างนั้น
จริงครับลุง
มันต้องเป็นรถกัวอีกคันหนึ่งอะ ต้องเป็นพอร์ตอะ
ได้อย่างก็ได้อย่างก็ได้
ทางออกถ้าออกมาตำรวจดักทางนี้
ตำรวจจะมาใช้แท็บยังไงดีกว่า
หนึ่งจุดตรงนี้ไง หนึ่งจุดเอาไว้แบบตรงนี้หนึ่งจุดและตรงนู้นอีกหนึ่งจุด เชื้อรถมันก็แรงเกินนะไอสัตว์ เนี่ยตรงเนี้ยไอทางนั้นนะอีกหนึ่งจุด หนึ่งจุด แต่มันก็ถ้าเราออกมาจริงเราไปได้หลายทางว่าวะน่าจะหลายทางอยู่นะ
ใช่ไปได้หลายทางมาก
บนข้างล่าง ได้เยอะอยู่
มากหลายทางมาก ตรงนี้เล่นได้ครับลุงเล่นได้แล้วอยู่ในเมืองด้วยโอ้โอเคหมดแล้วถ้าเป็นในเมืองอ่ะแต่ถ้าลงเมืองไม่ไหวมันดูห่างไกลไป
หามาทุกที่เลยเว้ย ให้เขาแก้ตรงนี้ที่เดียว อยากให้มันเป็นเรียบแบบว่าให้แบบตรงเนี้ยมันเรียบกะพื้นตรงเนี้ย
ทำยังไงอ่ะมันเป็นพื้นที่ของไอ้นี่
ไม่มันต้องขยับไงมันต้องขยับไงต้องขยับไอ้เนี้ยให้มาแบบอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เล่นอยู่แถวเนี้ย
เหยียบ
แค่ตรงนั้นจะได้เหยียบแบบว่าไปนู่นได้เลยอ่ะ
บ้านเดินหน้ามาหน่อยนะ
จะได้แบบมีกำลังในการส่งรถหน่อยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยส่งรถแต่มันได้แค่ตรงนี้ไง ถ้าแบบว่าตรงนี้มันไม่มีเงี้ยกูก็แบบตรงไอ้นี่ได้เลยไง
เข้าใจ หลอกเข้าบ้าน
มาดิเรียกรวมคนมาดิมาโหวตหน่อยดิเอาไงมาเร็วเร็วเร็ว
เข้าได้อยู่นะมันเหินเข้ามามันก็ตรงประตูบ้านพอดีเลย เนินนั้นอ่ะ
เราจะมาเลือกกันเดี๋ยวจะเอาไง
ใช้บอลเลอร์เลย
มึงดักแชทหน่อยดิ
ดักแชทหน่อยเอาไง
โหวตเลย
ถ้าไม่เอาก็จะหาที่ใหม่
ใครเหินมาใครเหินมาน่ะ
เข้าบ้านเหรอ
test ไงเพราะเรานัก test อยู่แล้ว
สุดท้ายเหินเข้าบ้านมันเหินได้ทุกหลังอยู่แล้วเว้ยอย่าไปซีเรียสเลยทุกหลังมันเหินเข้าได้หมดอ่ะ กูคิดว่านะ
เดี๋ยวบนบ้านผมก๊อฟครับ
หนามก๊อฟเหรอ
เข้ามาเขาแต่แบบถ้าเขาได้เปรียบ
อะไร อะไรเหี้ย
เหินมาคันสองคันก็โดนเรา
ก็โหวตไงลุงให้มาโหวต
ใช่ให้มาว่าจะเอายังไง
เอาเขาลุงอย่างเงี้ยดูดิพาไฮเวย์นะเขาเซ็ตไฟดูเบบปืนเขาอะ
ใช่ใช่เขามองเราได้ชัดเจนเกิดสภาครับประธานสภา
ไม่แล้วกูถามบ้านเก่าเรามันมองไม่เห็นเหรอ บ้านเก่าเรามึงไปดูบ้านเก่าเราก่อนไหม กูมองว่าบ้านเก่าเราเหี้ยกว่าตรงนี้อีกนะ
ไม่แต่บ้านเก่ายังไงเราขึ้นไปเขาไงก็ง่ายกว่าที่เราจะไปเอาเขาบนสะพานนะครับลุงทิ้งปืนไปสักตัวหนึ่งเขาเซตไฟเขาได้ชิวๆเลยนะครับ ผมลองดูแบบมุมมองจะมาตีบ้านเราครับทิ้งปืนไว้บนสะพานนะเขายิงกดลงมายิงแบบเซตไฟเพื่อนเขาตัวชุบตัวชุบอย่างเงี้ย
น้ำมาเชตีไม่ได้ไง กินยาตีมาเช
เราโหวตมา
โหวตมาโหวตมาโหวตมา
พูดได้พูดได้
แล้วที่ที่เราไปดูอ่ะคุณชลิฟไอ้ตรง
แล้วมันเข้าบ้านก็ลองดูเข้า
พี่พิงนี่จุดที่เราไปดูเนี่ย
ตรงที่หานะน่าสนใจ
ใช่
แนะนำลุง
ก็ลองไปลองไปลองไปคือรถลองไปคือรถลองไป
ไม่โหวตก่อนละลุง
เดี๋ยวลองไปที่อื่นก่อนเอาลองไปที่อื่นก่อน เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยคันนู้นน่ะกูไปด้วย
โอเค
ไอ้รถสี่ที่ไหนอ่ะ
เกียดขับ
ไอ้ที่จุดดีเฮียนะ ทรงเฮียจัดเลยนะ
พี่ลองนำไปดิพี่ไอพี่นำไปดิ พี่อ่านไปพี่อ่านไป
ตรงไหนวะ
อ๋อ หวยเหอะ เหี้ย เป็นเพื่อนบ้านตำรวจกับพยาบาลเลยอะ เหี้ย เพื่อนบ้านที่แสนดีเลยอะ
อ๋อตรงโรงพยาบาลตรงนู้นน่ะเหรอไม่ได้ดิมันใกล้โรงพยาบาลเกินเขาไม่วางให้ section มันจะ section เดียวกันกับโรงพยาบาล ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้วางไม่ได้
ตรงนี้ไม่ได้ลุงก็บอกวางไม่ได้
ตรงนี้วางไม่ได้ตัวมันจะหายเพราะว่ามันที่เดียวกับโรงพยาบาล
แหลกด้วย
เดี๋ยวพี่ดูหมอดิ
40 FPS
ใช่ มันจะ crash มันจะ crash มันจะ crash บ่อยเพราะว่ามัน section เดียวกับโรงพยาบาลกะลาดด้วยมั้งกะลาดกลางด้วยมั้ง
TC ด้วยพี่
TC อีก
สามจุดนะพี่
เขามาคุยกันปุ๊บ crash แล้วไอ้เหี้ยเราอยู่บ้านอ่ะ
ตรงทิศอ่ะ
อันไหนไหนใครมีอีกไหม
ตรงนี้อยู่บนเขาไว้บูดบนยอดเลย
เขาไหนนะ
เขาไว้บูดบนยอดตรงเสาอากาศ
เอาไปบ้านหัวใจก่อนไปบ้านหัวใจก่อนบ้านหัวใจใกล้กว่า
ผมว่าบ้านหัวใจครับอยู่หลังสอนอด้วย
จริงๆอ่ะกูอยากได้ตรงสนามบอลเว้ยแต่ว่าสนามบอลเขาไม่ให้ เพราะมัน section เดียวกันกับคาสิโนกาลาดแล้วก็โรงพยาบาล
อย่างน้อยๆมันก็ต้องไอ้นี่ครับลุงมันต้องมีแบบจำลองมาวางแล้วถึงจะมองเห็นภาพมากกว่าเดิม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความสูงหรืออะไรมันจะเท่ากันไหมอะไรยังไงทางออกวัดได้เลย
ก็รอประมาณ 3-4 วันอ่ะกูบอกมันตั้งแต่นู่นอ่ะชาติหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ยเพิ่งมาวางให้เนี่ย แล้วถ้าเราจะให้เขาวางให้อีกก็ต้องรออีก4 วันอ่ะ
นี่ครับตรงลุงครับตรงนี้อ่ะไอ้แฟนมาแนะนำตรงนี้ครับลุง
น้ำเหรอ
ตรงไหนล่ะ
กลางน้ำเลย
หน้าบ้านขึ้นตั้งแต่ติดถนนเนี่ยพี่
มันไม่ section เดียวกับคาสิโนใช่ป่ะเนี่ย หรือยังไม่
ดีนะเขาก็ได้
แล้วน้ำเราตกน้ำได้ปะ รถเราวิ่งในน้ำได้ไหม
น้ำวิ่งในน้ำได้ครับลุงมันมีจุดวิ่งได้มันมีบางจุดในวิ่งได้บางจุดวิ่งไม่ได้ครับลุง
แล้วทางออก
มีลึกไม่ลึก
ผมว่าบ้าน
ฝั่งนี้ลึกฝั่งนี้ลึกใครลง
แต่น้ำมันจะมีฝั่งลึกมันจะมีฝั่งลึกไม่ลึก
จมเลยไอ้เหี้ยจมหลังคาเลยสัส
ใครเขาลองเหี้ย
บ้านหัวใจบ้านหัวใจบ้านหัวใจ
ชนทำไมเนี่ย
เห็นภาพไปล่ะไอ้เหี้ยไม่ work ไม่ work ไอ้เหี้ย
อะไรไหนตรงไหนอีกมีใคร
ไม่แต่ถ้าเรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญอ่ะพวกมันก็จะกลายเป็นผู้ไม่เชี่ยวชาญ
มันเชี่ยวชาญมากกว่าเราอีกเชื่อกูดิเพราะว่ามันดูเราเหี้ย
กูรั่วเลยใครขับเทสลา
แล้วร้านข้างในบ้าน
ชนหน่อยชนหน่อยชนกูด้วยสิ
เอา
ขึ้นไม่ได้นะ
ตรงเนี้ยพี่
ต้องยกหน้าเลย
ซอยก่อสร้างซอยตันนะแม่ ใกล้ๆอ่ะ
ไหนตรงไหน
ไอ้บ้านหัวใจ
เนี่ยขวาแล้วขวานี่
เข้ามาใน
ที่มันโล่งๆนะแม่
เนี่ยนะพี่
อันนี้ได้อันนี้ได้
ยอดหัวใจเลย
ไม่อ่ะมึงวางตัวนี้ก็เขานะมึงเห็นเขาปะเขาซ้ายเขาขวาอ่ะมึงลอง
ก็ได้
ก็โดนยิงเหมือนกันนะ
บ้านได้ยิงโดนยิงเหมือนกัน
ใช่มันยิงตอนนี้มันจะยิงมึงบนเขาเข้ามาในบ้านเลยอ่ะ
เป็นจบแล้วพี่ไม่มีอะไรเซ็ตหรอก
ทุกที่มีข้อเสียหมดมีข้อดีข้อเสียหมดอยู่ที่เรา
อ่ะมึงแต่บ้าน ASAP อะดีบ้าน ASAP ไม่ค่อยมียิงได้นะมึงลองไปดูบ้าน ASAP ไหมลองไปดูนะลองว่างไปดูบ้าน ASAP ก่อนไป
ใช่แต่ว่าไอ้แซฟคอลเลคชันเขาดีมากเลย
ได้บริษัทก็ดีไปดูบ้าน ASAP ไป
เขาเลยเหรอ
จะดีกว่า
เรายึดบ้านเขาเลยไหม
เราขอวางข้างบ้านเลยได้ปะล่ะข้างบ้าน ASAP อ่ะ
ใช่ใช่วางข้างๆกันเลยเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านแสนน่ารัก
ปีนรั้วตีกันมีปัญหาก็คือใส่กันเลยใช่ไหม
แล้วตั้งไว้ฝั่งตรงข้ามบ้านเลยแซฟ
ปัญหาก็ไม่ต้องใช้รถไงไอ้เหี้ยจะไม่ละแคสกัน
ข้อเสียของบ้านเอแซ
ข้ามบ้านไปตีเลย
มึงบอกว่าไอเชอรี่บอกว่ามัน reset ใช่ไหมเอาเพื่อนปิดตัวชุบอ่ะสมมติกูมาอยู่ตรงนี้หน้าบ้านมันอ่ะด้านขวามึงลองอยู่ตรงสนามหญ้าด้านขวาปะค่าเท่ากันปะสุดท้ายมึงก็ไม่ได้วิ่งมาอยู่ดีอ่ะ มึงก็ต้องขี่รถมาเพื่อเอามันอยู่ดีหรือเปล่า
อีกล้อได้ไหมวะ
อ่ะลองไอ้เรียกไอเชอร์มาดิไอเชอริฟมาดิไอเชอริฟอ่ะ มึงบอกว่ามันขึ้นบนสะพานกดเราใช่ไหมอ่ะกูอยู่ตรงเนี้ยกูขับรถวนไปวนมากูก็ยิงกดมันได้เหมือนกันนะ
ผมกลัวจังหวะไฟยังไม่มีคนสนใจบนสะพานไงครับลุง
มันเห็นอยู่แล้ว มันเห็นอยู่แล้วจังหวะตรงเนี้ยมึงก็เห็นมันอยู่ดีเว้ยสุดท้ายมึงไม่วิ่งมาหามันแน่นอนอ่ะมึงก็ต้องเอาปืนยิงกดมันอยู่ดี
ไอที่ไฟที่พี่บอกพี่ชาลิตบอกนี่คือไฟตำรวจหรือแก๊งเหรอพี่
ไอตรงเหินไอตรงบ้านตรง
ไอไม่ไอตรงไอสะพานไอตรงข้างหน้าบ้านเราไง
เพราะถ้าไฟตำรวจปกติเราก็กินยากันกันอยู่แล้วพี่
เพราะตรงนี้เราก็ต้องวิ่งมา
เขาตีคนอื่นที่ไปตีบ้านเขาแบบเขามีปืนคอยยิง reset คนชุบอะไร
ไม่ตรงนี้หน้าบ้านทุกหน้าบ้านมันก็ปืนยิง reset ได้ไม่ใช่หรอ มันจะแตกต่างอะไรจากบนสะพานนั้นแค่มันสูงกว่าแค่นั้นเอง
พูดสิ
พี่แต่ตรงนั้นรถมันไล่บัมไม่ได้นะพี่มันอยู่ข้างบนนะ
มึงขึ้นไปดิ มึงขึ้นไปไม่ได้ไง
ไม่ใช่พื้นที่ที่ขึ้นไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ขึ้นได้นะเว้ย
มันอยู่ทางอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยมึงเลี้ยวปูนแตกขึ้นไปก็ได้แต่กูหมายถึงว่าถ้ามึงมีไอเดียดีไหนอีกอ่ะเอามาไอ้นี่ได้เอามาไอ้นี่โยนได้
อันนี้เราเอาเหตุผลมาคุยกันเว้ย สุดท้ายแล้วที่ไอเชอรี่บอกว่ายิงกดอ่ะเอาอยู่หน้าบ้านตรงนี้กูก็ยิงกดมันได้เว้ย กูว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเยอะแค่มันมีตรงนั้นมันสูงกว่า ตรงนี้มันเตี้ยกว่า
ไม่มันภาพผมมันมองเหมือนเป็นพวก barrier ให้ศัตรูอ่ะ
มันกันไม่ได้หรอกมันกันไม่ได้หรอก หลังรถก็กันได้เฮียมึงไปหลบเนี่ยหลังเนี่ยมึงลงไปดิมึงเนี่ยไปถอยหลังไปดิมึงถอยหลังไปดิ
เอางี้ง่ายๆเราก็ล่อให้เขามาขึ้นในบ้านแล้วก็
เนี่ยตรงนี้กูก็ยิงถึงเนี่ยเนี่ยกูลงรถใช่ป่ะกูก็ยิงได้ตรงเนี้ย เนี่ย
เราไอ้นี่ไง เราก็เล่นในบ้าน ถ้าหมายถึงว่าเลือกได้บ้านหลังนั้นนะ เราก็เล่นในบ้านไม่ต้องไปเล่นนอกบ้านเพื่อให้เขา refight เราก็พยายามเล่นในบ้านโซนบ้านเราให้ประตูมันบังกระจกมันบังมันยิงทะลุไม่ได้อยู่แล้ว ฮัลโหลกูอยู่คุยกับใครดิ มีใครมีสถานที่ไหมล่ะ
ใครมีอีกไหม
พี่เบอร์อะไรพี่ตี
มีสถานที่ก็ไปดิ
3 4 5
ใครมีอีกไหมสถานที่อ่ะ
มี
เอาที่ไหนพี่ ที่ไหน
หูด
พี่ไปดูตรงไหนมั่งพี่แก๊ป
อะไรหูดนะพี่
เดี๋ยวเป็นหูด
ที่ไหนพี่ก๊อต
เดี๋ยวส่งจีให้เดี๋ยวไปดูก่อน
ถ้าใส่ถังก็ไม่เห็นขางั้นก็ไม่ต้องเลือกไอ้เฮียมึงเลือกกันเลยแชท มึงไปช่องไหนก็ช่องอ่ะแล้วมึงก็เลือกกันเลยกูไม่เลือกละเหนื่อย
ไอ้บ๊อบมันจะเลือกตรงสะพานเขียวอะลุงไอ้ตรงพื้นที่โล่งๆที่เราคุยกันไว้อะลุง
ดีจริงๆไอ้เหี้ยใครยิงล้อกูอีกแล้ว
ไอ้สะพานเขียวอะ
เลือกกันเลยกูไม่เลือกแล้วไอ้เหี้ย
จะไปอยู่บนเขาโคอีเก่าไหมล่ะ เขาโคอีเก่าอะเขากังหันน่ะ
เขามึงอยากอยู่อ่ะมันจะควยสุดท้ายเราก็เข้าในเมืองเล่นกันในเมืองอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไหนกันนี่ ออกไป
ไหนกันเนี่ย อันนี้ไปไหนกัน
ไปไหนกันอ่ะ
อันนี้ไปไหนกันอ่ะ
เอาไว้พูดเนี่ยจะไปสัญญาณขอสัญญาณอะไรไม่รู้
นี่ลุงอยู่ต้นทางอากินะไหมล่ะ ต้นทางอากินะไหม
ก็ได้อยู่นะ
ไหนๆก็วางแผนไว้อยู่แล้วนี่ แต่เอาหลังบ้าน หันไหนเดีย แล้วเอาหน้าบ้านหันลงนี่ไหมล่ะ แล้วแต่นะ
หันแบบไหนพี่เต๋
มันก็เหินเข้าบ้านเราได้นะมันยิงจากบนเนี่ย มันผามึงดูดิ เหินได้ทุกคันเลยนะเนี่ย
ต้องใช่งั้นก็ต้องหันหน้าบ้านไปฝั่งนู้นเนี่ย
หันมาฝั่งนี้ก็ต้องมันก็เข้าได้อยู่ดีอะโรยตัวกันมา40คันอะ
โรยตัวเลยอะ
งั้นก็อยู่บนเขานี้เลยไหมล่ะ
พี่ก๊อตเขาส่งมาพี่เนี่ยข้างหน้าคืออะไร
คืออะไรอ่ะก็คือที่ไงที่มันเสนอไงเธอคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันคือสถานที่ไหนไง
คือลูกกระบาดดาวหางฮันเล่มั้ง
ไม่ผม อยากรู้ว่าสถานที่ไหน
พออยู่ในชี
สัญญาณเลยอ่ะ
คุณคิดว่าไงวะ
ตรงไหน
ตรงไหน
หน้าบ้านเข้าทางเนี้ยพี่ เนี่ย ข้างหลังก็เหินลง
หันหน้าบ้านเข้าทางไหน
ลุงเขาเลือกก็มีข้อดีเยอะนะ
อันนี้
เราบ้านเก่าตรงนั้นไม่ดีตรงไหน
ครับลุง
ไม่ดีตรงที่มันยิงหน้าบ้านได้ไอ้สม
ไม่หันหน้าบ้านไปอีกฝั่งนึง
หันหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะเตี้ยเลยบ้านก็จะเตี้ย
แล้วถ้าไปอีกฝั่งทาง stadium อะครับพี่
ฝั่งทาง stadium ก็ยิงได้เหมือนเดิมหน้าบ้านก็ยิงได้ โดนยิงหน้าบ้านได้มันมีไฮเวย์ไง
จะยิงจากไฮเวย์บ้านเราสูงกว่าอีกนะชั้นบน
ยิงได้ยิงได้ยิงได้หน้าบ้านจะยิงได้
อย่างนี้เราต่อกำแพงได้ไหมครับ
หัวยิงมันดีดอยู่นั่นน่ะดีละ
มันก็ขับรถไปล้วงได้ครับพี่เราก็ฉลาด
ไม่พี่สมมตินะ
ตรงที่เดินตรงเนี้ยลองดูทางหนีดิเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อมันเยอะนะ
เอางั้นเอาจบเลยไปโหวตที่บ้านเก่าไปโหวต
ไปมีใครมีพื้นที่อีกเปล่ามีใครมีอีกเปล่า
บ้านไหนพี่เต๋
มีตรงตึกลุงอะลงแถวตึกลุงอะ
ตึกลุงตรงไหนอะ
ไม่เกี่ยว
ผับแหลกเลยอะ ตรงอยู่ตรง
ไปโหวตที่ กระดาษสีฟ้า
ไปลองไปตึกลุงก่อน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 ลองไปตึกลุงอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าได้ที่เหี้ยนะกูไปขับรถไปเดี๋ยวกูจะตบกระบาลแม่งด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ขับไปตบไปเลยไง
ลุงตั้งไว้ในลุงมาไหมลุงแวะมาไหม
ไม่ไปไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์ กูต้องพาลูกไป นู่นนี่นั่นด้วยป่วยเผื่อไม่ตื่นด้วยไอ้เหี้ย แบบเวลานอนอีก ตื่นมาก็ 2-3 ทุ่มแล้วไปกันเลย
ไม่ไกลเอาง่ายๆไม่ไกล เหมือนลุงขับไปเนี่ยเหมือนลุงขับจากหนามกอล์ฟไปเมืองบนอ่ะมันไกลตรงไหน มันไกลอยู่ที่นี่ที่ใจนี่
ไปไม่ได้ไม่ว่าง
ถ้าใครขยันยิงเพื่อนอย่างไว้สัก
ตรงนี้มันวางไม่ได้บ้านมันใหญ่เฮียตรงเนี้ยบ้านมันเบลเลอร์เทอร์เลยมึงลองไปวัดพื้นที่บ้านดิมึงเอาเสร็จมึงเอาตลับเมตรไปวัดดิ
เอารถนะพี่เอารถ
ไอ้เหี้ยบ้านมันใหญ่ขนาดไหนมึงดูพื้นที่โคตรน้อยเผลอๆหลุดไปไฮเวย์ด้วยมั้งไอ้เหี้ย
ลุงเนี่ยสนามไอ้นี่ไหมไอ้สนามสเก็ตบอร์ดเนี่ยทับนี่มาเลยเนี่ย
ตรงนี้พี่
ทางขวาเนี่ย
ข้อเสียเยอะนะมันออกทางเข้ามันเหี้ยจัดเลยมึงดูดิ
ไม่ใช่เอาบ้านมันสูงไง
ไม่บ้านมันสูงแต่ว่าทางที่มึงจะกลับบ้านล่ะมึงคิดถึงตอนกลับบ้านสิ
ไม่มีนะ
อ่ะมึงจะกลับยังไงถ้ามึงจะกลับบ้านอ่ะ
ยิ่งกว่าหนามกอล์ฟอีก
ขับรถกลับพี่ขับรถกลับ
รั้วก็แทบไม่มี
ก็ให้เขาล้อปูนออกเลยไง เนี่ยขอบเนี่ยออกให้หมด
เอาพี่จุกมาเล่าอะไรพี่เดี๋ยวผมจ้างเราให้
เอาฟันใครเอาหนา
บอลเขายังไม่ให้เราเลยพี่ตีสนามบาสเขาจะให้เราหรือเปล่า
TikTok กันแหละดีแล้ว
ต
รงนั้นแล้วสนามบอลเขาเอาไว้
ลองกลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้าน TikTok ไป
ไปโหวตไปโหวต
ไปโหวต
ว่า TikTok ว่า TikTok
ไปโหวต
เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเลยนะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเลย
แต่ที่ TikTok มันก็มีที่เล่นเยอะพูดถึงอ่ะ
ถ้าผมชอบที่ TikTok นะมันเหินดีอ่ะ
เออมันมีที่เล่นเยอะมีที่เล่นเยอะข้อดีมันเยอะอยู่
มาเยอะคือชอบ
อย่าลืมแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้เลยนะ
หมดแหละจริงอ่ะ
ได้แล้วได้เลยนะ
ไปชนะเท่ากับจบ
ดีดีเรื่องของว่ามันดี
เนินสูง
อาทะเลไหมล่ะพี่เป็นราชาโจรสลัดอ่ะ
ขี่เรือไหมล่ะ
เฮ้ยใครก็ได้ลองไปใส่ถังดำน้ำดิใครมีถังดำน้ำบ้างไปยืนอยู่ตรงไอ้นี่ดิใครมีถังดำน้ำบ้างอ่ะอ่ะมึงลองทำท่าแบบมายืนหน้าบ้านกันดิมายืนหน้าบ้านกันดิใครมีถังดำน้ำบ้างอ่ะ
พี่ชาลีฟรอ
ใครมีนี่พี่มาดีพี่มาดีมานี่พี่มาดี
อ่ะมึงขึ้นลองขึ้นไปยิงดิไปยิงแบบว่าสถานการณ์ที่จะยิงพวกกูจริงๆอ่ะเวลาเนี่ยพวกกูเล่นกันเนี่ยอ่ะออกมาหน้าบ้านดิออกมาหน้าบ้านดิใครมีปืนรอยิงมันดิว่าจะยิงได้ปะ
พี่มาดี
65ก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย
ถึงปะ
65ก็ถึงแล้ว
ถึงผมลองยิงแล้วถึงไม่มีกระสุน
เราสวนได้เลย
ลองดิลองพวกใส่ถังดำน้ำอ่ะ
ถึงไหมปะ
ล่วงหมดแล้วนะล่วงหมดแล้วนะ
ถังใส่ถังดำน้ำยิงล่วงยากปะเพราะยิงขาไม่ได้อ่ะ
ล่วงยาก
ยากมากครับไม่ล่วงเลยนะ
เออไม่ล่วงเลยอ่ะลองดูดิลองยิงดูดิ
เดี๋ยวไปใส่
ยิงล่วงปะถังอ่ะยิงล่วงปะ
ไม่ล่วงครับไม่ล่วง
ไอ้ที่ตำรวจก็ยิงฟรีเลยเด็มันก็มีข้อเสียอยู่อ่ะตรงเนี้ย
ลูกซองมันทนด้วยครับ
ได้ไหมหันไปฝั่งนู้นได้ไหม
ลองจ้างตำรวจไปยิงลูกซองใส่เราหน่อยนะลุงลุงจ้างตำรวจยิง
ไม่ตอนเนี้ยมันยิงถังดำน้ำไม่ได้เว้ยมันยิงถังดำน้ำไม่ได้สุดท้ายก็เจ็บเหมือนเดิมอ่ะมึงดูเด็กมันยิงไม่ได้เลย
หันไปทาง3 ล้านไหมพี่
ถ้าหันไปทาง3 ล้านบ้านเราจะเตี้ยมากเลยนะ
ไปอยู่บนสะพาน3 ล้านไหม
หันไปทางอีกฝั่งหนึ่ง
อยู่บนสะพานแล้วก็โดดลงน้ำ
ไหนไหนลองไปอีกฝั่งหนึ่งนะกูอยากรู้ว่าสมมติถ้าหันไปอีกฝั่งหนึ่งมันยิงจากตรงไหนได้บ้าง
ผมไม่ได้กินยากัน
โอ้โหอีกทางหนึ่งไม่เที่ยวกว่าอยู่วะถ้าหันไปทางเนี้ยไอสัตว์
พี่บังมารับหน่อยพี่บังพี่บังมารับหน่อยพี่
กำลังไปกำลัง
อ่ะมึงลองคิดสภาพถ้าหันมาอีกทางหนึ่งเดี๋ยวมึงมาดูนี้ดิ
ไอเลไปไหนไอเลไปไหน
นี่วนมาทางนี้นี่ข้างล่างนี่วนกลับมา
ถ้าหันมาทางนี้ไม่หนักกว่าวะ หนักกว่าปะ
สวัสดีครับคุณลุง rebirthztv เลิฟ rebirthztv ครับ
เฮ้ยทหารอีกฝั่งหนึ่งหนักกว่านะแต่ว่ามันมีข้อได้เปรียบนะสมมุติถ้าเราบวกกับตำรวจจริงๆแล้วให้คนไปเล่นตรงนู้นอ่ะเราก็ไม่ได้เปรียบอ่ะวะ ถ้าเราใส่ถังน้ำน้ำอ่ะ
ใช่ตรงนั้นใครจะยึดก็ได้อ่ะ
จุดเล่นเยอะผมว่า บ้านเนี่ย
อันนี้ถูกแล้วครับลุง เพราะว่าออกจากนู้นออกได้
เหมือนว่าแบบว่ามาเพื่อนโดนยิงอยู่นี้ก็ยิง
เพราะว่าปกติอ่ะถ้าเราจะ reset กับตำรวจอ่ะตำรวจมันจะใช้ปืนมากกว่าหรือเปล่าอ่ะเราไม่กินยากันเราก็ชุบกันได้สบายเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับตำรวจส่วนมากจะอยู่บนรถยิงครับ
เออตำรวจก็จะโดนเรารัวๆเลยนะสมมติถ้าเราคนอยู่ตรงนู้นไว้ด้วยอ่ะ ตัดสินใจ รถทางนู้นเปลี่ยนที่ รถทางนู้นเปลี่ยนที่ทางนู้นที่นี้
มาฟังไม่ใครเลือกบ้านหลังนี้ไปอยู่ในสระว่ายน้ำใครเลือกหลังนี้ไปอยู่ในสระว่ายน้ำ ใครไม่เลือกคืออยู่ข้างนอกแค่นั้นน่ะมันมายืนตรงนี้มายืนบนรถคันนี้นี่ใครไม่เลือกอ่ะ
อันนี้คือคอแคน
โอ้ย
อันนี้คือโคเคนเหรอ
เรื่องหลังนี้บ๊อบอันเนี้ย
เฮ้ยมานี่
โคเคนหลังไหนที่ไหนโคเคนอ่ะ
เฮ้ยน้องมึงเป็น